อยากให้จัดกล่องสุ่มเครื่องรางกด5มาค่ะ กล่องสุ่มเครื่องรางนะ แบบว่า จะมีกล่องสุ่มตั้งแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีทุกอย่างในร้านเอามาใส่ในกล่องสุ่ม ใครอยากได้กล่องสุ่มเครื่องรางกด5มานะคะ แล้วแป๊บนึงนะทุกคนธูปมันยังไม่หมดอะหนูก็ เร่งไม่ได้นะคะของแบบนี้ใจร้อนบ่ได้ค่ะ ว่าแม่นอีหลี ติดแขว แม่นติ แป๊บนึงขอเขียนก่อน ทุกคน จะเขียนให้แคป วันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะอ๋อ5เดี๋ยวกด5ให้ เดี๋ยวกด5ให้วะ เดี๋ยวเปิดให้กล่องสุ่มเครื่องราง จริงๆแล้วหนูอ่ะไม่อยากให้เล่นแบบหลายตัวเลยนะคะไม่อยากให้ลงทุนเยอะ <coughs> เพราะว่า มันมีซุมันออกซุมือค่ะ มันออกตลอด เดี๋ยวหนึ่งจะ ขอเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลงให้ในกลุ่มก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะแจกให้หน้าไลฟ์นะคะทุกคน แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอแล้วก็ให้ทุกคนหาซื้อ lottery เอาไว้เลยนะคะ3ตัวบน เลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวนะคะเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัว แล้วก็รางวัลที่1หาไว้เลยค่ะเลขท้าย2ตัว ใบเดียวก็ได้เสียวหลายรางวัลอยู่นะคะ อ่ะสวัสดี 28,000 นะคะ 28,400 คนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มเครื่องรางกล่องสุ่มเครื่องรางในที่นี้หนึ่งขอพูด5นาทีพอนะคะกล่องสุ่มเครื่องราง5นาทีพอ ป้าอีกเครื่องหนึ่งมาให้เมียหน่อยเร็วๆ กล่องสุ่มเครื่องรางในที่นี้ก็คือ อะไรกล่องสุ่มเครื่องรางคืออะไรขอแจ้งก่อนนะคะ กล่องสุ่มเครื่องรางคือ หนึ่งจะ หลายๆคนอะได้ไปแล้วนะคะ บางหลายๆคนอะได้ของแจกไปแล้วนะคะที่อยู่ในกล่องนะคะที่อยู่ในกล่องในซองนะคะในซองพัสดุหรือในกล่องพัสดุได้แล้วนะคะใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถทักกลับมาถามแอดมินได้นะคะว่าคืออะไรนะคะมันเป็นของแจกนะคะเป็นของแจกให้กับ ลูกเพจนะคะให้กับลูกเพจให้กับลูกค้านะคะ แต่ได้แล้วอะ แบบไม่อยากให้รีวิวนะคะคือไม่ต้องรีวิวก็คือได้แล้วก็คือแบบ เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องรีวิวนะคะ อ่ะหนึ่งจะเปิดกล่องสุ่มเครื่องรางทุกคนขาอย่างเหรียญปู่เนี่ยปกติแล้วอ่ะหนึ่งปล่อย499เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์เนี่ยหนึ่งปล่อย399ปีเสียมหาเศรษฐีเนี่ยหนึ่งปล่อยอยู่399ปีเสียหยกเนี่ยหนึ่งปล่อยอยู่299ปีเสียดูทรัพย์หนึ่งก็ปล่อย299ปีเสียหินถูกหวยหนึ่งก็ปล่อย299ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงหนึ่งก็ปล่อย299ธูปกับแหวนเนี่ยแหวน199ธูป159 บาทวันนี้หนึ่งขอปล่อยกล่องสุ่มนะคะแต่กล่องสุ่มรอบนี้หนึ่งขอแจกไปเป็นมือถือแล้วกันนะคะขอสุ่มไปเป็นแบบสุ่มแจกมือถือให้สัก10รางวัลนะแต่สุ่มในที่นี้ก็คือกล่องสุ่มราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เรื่องจริง กล่องสุ่มราคา299 บาทจัดส่งฟรีค่ะคือลูกค้าเนี่ยหนึ่งการันตีเลยค่ะของในกล่องมูลค่าไม่ต่ำกว่า299 บาทแน่นอน ลูกค้าได้เหรียญไปก็คุ้มแล้วค่ะ เหรียญปู่ รุ่นมหาโภคทรัพย์เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยก็คุ้มแล้วค่ะ ไม่มีต่ำกว่าการันตีนะคะว่าของที่ลูกค้าได้ไปจะราคาไม่ต่ำกว่า299แน่นอนนะคะกล่องสุ่มเครื่องรางคือบางคนได้มหาเศรษฐีไปมหาเศรษฐีเส้นละ399บาทลูกค้าได้ไปก็คุ้มแล้ว299บาทจัดส่งฟรี299บาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ CF 299เลยค่ะนะคะสุ่มแจกมือถือไป10เครื่องแล้วกันนะคะขอรีวิวให้หนึ่งด้วยนะเพราะว่า รีวิวทำยังไงก็คือเวลาที่ลูกค้าได้แล้วให้ลูกค้าไปที่หน้าเพจนะคะมันจะมีคำว่ารีวิวนะคะมันจะมีคำว่ารีวิวอยู่อันนี้เป็นกล่องสุ่มเครื่องรางนะก็คือจะสุ่มเครื่องรางไปให้ลูกค้าปกติต้องบูชาในราคา499ลูกค้าอาจจะได้ไปในราคา299นะคะซึ่งการันตีเลยลูกค้าค่ะไม่มีขาดทุนนะคะมีแต่ได้กำไรนะคะใครอยากได้ CF 299 บาทค่ะ299จัดส่งฟรี299 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ใครรับพิมพ์ CF 299 ได้เลยค่ะ299คือไม่ต้องโอนค่าส่งแล้วนะคะลูกค้าจ่ายแค่นี้พอส่งฟรีให้เลยนะคะจ่ายแค่นี้พอส่งฟรีให้เลยหนึ่งขอไปที่ รัฐบาลก่อน รัฐบาลไทยงวดนี้หลายๆคนก็ถามว่าหนึ่งชอบอะไร เดี๋ยวคืนนี้หนึ่งจะปล่อยตัวชอบนะคะว่าหนึ่งชอบอะไรชอบอะไรมากที่สุด ถ้าไม่ตรงใจก็คือแบบเอาตัวชอบของหนึ่งไปจับกับตัวชอบของคุณก็ได้แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวที่แบบ โรงงานส่งแบบมาให้ค่ะโอเค มันก็จะไปเป็นตามตรงตามตัวที่คุณแบบต้องการ นะคะ อ่ะ ทุกคน อันนี้คือตัวที่หนูชอบ ตัวที่หนึ่งชอบนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งชอบตัวไหนนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งชอบตัวไหนแต่อันเนี้ย ใคร CF แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดเลยนะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นบัญชีมีแค่บัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดนะคะไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นใครรับพิมพ์ CF 299 CF แล้วทักไลน์ได้เลยค่ะใครรับ CF 299 CF แล้วลูกค้าทักไลน์ได้เลยค่ะกล่องสุ่มเครื่องรางนะคะ สุ่มแจกมือถือไปให้10เครื่อง หนึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งจะแจกอันนี้ไป1เครื่อง แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากได้ไหม มันแบบ มันเท่มากเลย นี่ มันเป็นโทรศัพท์ ดูดิ ขออนุญาตปลดล็อกหน้าจอ เนี่ยหนึ่งจะใส่อันนี้ไปเครื่องหนึ่งอันนี้เป็นรางวัลใหญ่นะคะใส่ไปหนึ่งเครื่องนะเพราะว่า คือแบบชอบหนึ่งอะโดยส่วนตัวหนึ่งชอบแบบเนี้ย พับเก็บเนี้ยแล้วก็ใช้เป็นหน้าจอเดียวได้ใช้เป็นหน้าจอใหญ่ได้299 บาทจัดส่งฟรี299 บาทจัดส่งฟรีค่ะลูกค้า299 บาทจัดส่งฟรี ใครรับพิมพ์ CF 299 CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดไม่มีระบบทักหาลูกค้าไม่ต้องทักแชทเพจ CF แล้วลูกค้าทักไลน์ได้เลยค่ะหรือ @ID @น้ำ188มีแอดนำหน้าแอดนะคะ at sign ใครรอทูบน้อยกับเรา ใครรอทูบน้อยกับเรากดหนึ่งขึ้นมาค่ะเคลียร์หน้าจอค่ะ ใครรอทูบน้อยกับเรากดหนึ่งมาทำดีแล้วโดนด่าดีกูก็ไม่ทำหาแต่ด่าคนอื่นจริงๆพี่ปุ้มปุ้ย มันก็มีคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เขาก็นั่งด่าคนอื่นไปวันๆอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วแหละมีคนแบบนั้นเกิดขึ้นอยู่แล้ว Sorry ครับขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อค่ะ ที่ว่าให้บ้าง <laughs> รู้กันแค่นี้แหละรู้กันแค่หมื่นกว่าคนที่ดูอยู่นี่แหละพอแล้วรู้กันแค่นี้ก็พอแล้ว ว่าหนูทำนะไม่ใช่หนูไม่ได้ทำแล้วก็เรื่องที่หนูแบบ ทำเตียงสนามกับนาราอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปพูดต่อละใครเขาไม่รู้เขาจะด่าก็ปล่อยเขา แค่แบบหมื่นกว่าคนนี้รู้ก็โอเคแล้วหนูก็ให้ดูไปแล้วว่าหนูได้คุยกับน้องได้ช่วย น้องแต่น้องน่ารักมากเลยนะนาราหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งอยากให้ทุกคนติดตามน้อง support น้องเวลาน้องรีวิวอะไรเงี้ยอย่าสูงคำพูดคนค่ะเราคนนี้สิทำให้น้องหนูเพราะเราถูกกับน้องหนูตลอดคนอื่นจะไม่ได้ยังไงครับคุณมาติดตามคุณทำเหมือนเราที่แบบมาเราได้มาตลอดครับหนูช่วยคุณตลอดไปขอบคุณนะคะคุณสุมนทิพย์ขอบคุณนะคะ มาแคปหน้าจอกัน นับ10นะแล้วก็จะ นับ1 2 3สู้ๆนะคะบอยเก่งอยู่แล้วทำดีขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะป้าสุ ตัวแทน แอดมิน